นะฮะเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูรถ6ล้อ FTR ตัว240นะฮะ พี่ก็เป็นลูกค้าที่มาจากเชียงรายถือว่าเป็นโชคดีของผมปีนี้ ลูกค้ามาไกลนะเชียงรายเลยลูกค้าเก่าคนนี้พี่หลิว <laughs> มาจากเชียงรายนะ <laughs> มาดูรถกัน
มาดูรถค่ะ
เตรียมรับรถแล้วฮะ
อ่ะ
ดูรถใหม่ ตอนเช้าจะมาขยับแล้วรถแน่นมากผมก็เลย ติดป้ายแดงเพราะว่าเดี๋ยววันที่9วันจันทร์เนี่ยเราจะขยับรถ ก็เลยมาเตรียมรถไปบางส่วนกัน
จ้ะ โอ้
เดี๋ยวจะส่งหลังแน่นเอียดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวพาไปดูรถกันกันนะ
เยอะมากเลยเนาะ
เยอะเยอะฮะ
อ๋อ อ๋อนี่ป้ายแดงคันนี้เหรอ อ๋อเลขสวย
ตอนนี้ก็ติดป้าย ก็คือรอขยับก็เลยว่าเดี๋ยวติดป้ายเลยเวลาขยับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยเอาป้ายมาติด ด้านหน้าไว้ฮะฮะฮะ
อ๋อเหรอ
เอาพี่ลองเปิดกุญแจก็ได้ครับมันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่เดี๋ยวรอผมยังไม่ได้ติดแต่เตรียมติดสติ๊กเกอร์เนี่ยฮะ ตอนเช้าอยากขยับแล้วมันยาวไง เราก็เดี๋ยวจะขยับน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาขยับให้ดีกว่า ตัวนี้จะไม่มีถังเดี๋ยวพี่ต้องไปเพิ่มถังดับเพลิงอีกทีนึง
ถังดับเพลิง
เขามีเตรียมไว้ให้
นาวินไม่ได้ทำไอ้ตัวล็อกตัวเขาข้างไว้ให้เหรอ
ตัวนี้ไม่มีพี่ตัวล็อกเขาข้างลูกค้าต้องทำเพิ่ม
อ๋อต้องทำ
ต้องทำเพิ่มนะ ของเราจะไม่มีทำตัวนี้ อันนี้จะเป็นสเปคปกติเลย
ที่กอที่ไหนนะครับ
โอ้แถวนครปฐม
ก็ถูกไหม
นครปฐมเพราะว่าอู่ส่วนใหญ่จะเป็นอู่เก่าแก่อยู่ทางโซนนู้น เป็นอู่ในเครือของบริษัทแหละแล้วอู่ในคอนแทคอะฮะ เพราะต่องานเรียบร้อยอยู่ นี่มันมอมหน่อยเพราะว่ามาตอนที่เราย้ายมาเรายังไม่ได้ล้าง
ไม่ได้ล้างอะเนาะ
ยังฮะเดี๋ยววัน
ดูแข็งแรง
อ๋อ
นี้บ่าย
ดูแข็งแรงดูแข็งแรงเนาะ
เลขทะเบียนดีมาก
เหรอ
ดีจริงๆเลยค่ะ
อันนี้ดูหน้าเจ้าของรถบอกเลขสวยใช่ไหม
จ้า
เลขสวยมากเลย
จริงๆ48424224เป็นเลขอุดหนุนเลยเลขดีเลยอ่ะจ้ะ
เอาเหรอ ถือว่าโชคดีหยิบมาได้ค้าขายดีๆอันนี้พี่หลิวไปวิ่งอะไร
ดีโชคดีเลยเลขดีมากเลย จ้ะ
นะของอีซูซุ
อ่ะ
นี่มาจากเชียงรายนะฮะนี่คันที่สอง
ตรงมาเลยค่ะตรงมาจากเชียงรายเลย
ตรงมานี่มาเตรียมเช็ครถเดี๋ยววันจันทร์ก็จะขยับเอาเลิก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบ่ายเนี้ยผมก็จะส่งไปล้างแล้วก็ติดติ๊กเกอร์ที่
จ้ะ อ่ะ
ของเตรียมมาหมดแล้วติ๊กเกอร์สะท้อนแสงคือให้วิ่งตามขอบนี้นะ
อ๋อค่ะ อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวรอเจ้าที่เข้ามาช่วยทำแล้วก็ล้างแล้วก็วันจันทร์ขยับเอาเลิก สัก10 โมง
11 โมงค่ะ
11 โมงนะผมเตรียมดอกไม้
ค่ะ อ๋อ
ให้ผมเตรียมดอกไม้มาให้นะดาวเรืองกับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ดอกไม้ กล้วยไม้ไหว้หน้ารถผมเตรียมไว้ให้เลย
อ่าได้อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ได้ฮะแล้วพี่หลิวก็เอาคนขับเอาพี่โชเฟอร์มา
จ้ะคนนี้แหละ
อ๋อนะ
อ่าขั้นก่อนก็คนนี้แหละ
อ๋อนะนะครับอ๋อนะฮะนะสุดหล่อเขาตรวจรถอยู่ แกอยากให้ทำตัวล็อกนี่แต่ต้องทำข้างนอกไอตัวล็อกเพลา
อ๋อ
วันนี้เลิกดีปี66อะ2566คันแรกในรอบปีนี้ที่จะส่งมอบ นี่ฮะ
อืมเลขสวย842
ทะเบียน
16842โอ้เลข
16842
อุปถัมภ์เลยค่ะเนี่ย
อุปถัมภ์
ใช่
เอาพี่หลิวชอบ รู้มีความรู้พอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
<laughs> พอดีน้องสะใภ้สายเดียวกัน
อ๋ อ แล้วเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนี่คือพอรู้คุยกันได้อะไรอย่างงี้
จ้ะ ก็เออก็ดูเอาก็บอกงี้เออ
พอเห็นแล้วอย่างนี้นี้ ถือว่าเลิกดีฮะ นี่ฮะ เห็นลูกค้าดีใจก็เราก็ดีใจด้วย ถูกใจ น้าก็ชื่ออะไรฮะ
อ๋อธนพลใจดีค่ะ
โอ้โห ผมใจอ่อนนี่ใจดี
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> น้าธนพลใจดี
ใช่ ธนพลใจดีเออใช่
หรือว่าทางแกนี่ดี
ก็คันแรกที่ออกก็คนนี้
เขาเป็นคนดูแล
คนนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาติดตั้ง GPS ใช่ไหม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้
เดี๋ยวผมจะเป็นไปได้วันเนี้ยถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวตำแหน่งรถอาจจะอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ถ้าเขาย้ายล้างเสร็จก็จะมาจอดไปที่เดิมหรือไม่อยู่ริมนู้นนะแต่พี่เดี๋ยวเข้ามาดูที่ทะเบียนได้เลยเดี๋ยวผมจะฝากเอกสารไว้พอดีพรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่ไง
อ๋อได้ได้ อ๋อ เอาไปธุระ
ไปต่างจังหวัด
อ๋อเหรอ
นัดเขาไว้แล้วไงฮะก็เลยเดี๋ยวไปเจอ
อ๋อแล้วไอ้นี่พี่เดี่ยวต้องนั่นไหมพี่เดี่ยวต้องมีเอกสารอะไรต้องเซ็นไหม
ยังไม่เป็นไรพี่
อ๋อ
หลิวจะรับอีกทีเซ็นตอนรับรถตอน
อ๋อวัน
วันที่จดทะเบียนเรียบร้อย พร้อมวันส่งมอบอ่ะ
อ๋อค่ะ อ่ะ
นั่นน่ะส่งมอบจริง
อ่ะค่ะ
แต่วันที่9เนี่ยคือ เราส่งมอบไปพิธีก่อนขยับเอาเลิก
อ๋อ
จะประมาณนั้นฮะ
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็น FTR ตัว240ฮะลูกค้าที่หรือว่าเคยใช้ไปคันหนึ่งละ ผมพาไปดูรอบๆตัวรถนะ เราต่อเป็นตู้10 บาทลูกค้าบอกว่าโอเคงาน
ดูบริษัทกันนะ เอ็นนี่ทานเป็นหรือเปล่า เอาไปต้มจืด
ได้
ได้ใช่ไหม
อันนี้มาจากทาง
ทั้งเหนือเลยตรงเนี่ย
ทางบ้านเลยทางเหนือ
อ๋อที่พี่ขับรถมาจากนู่นกัน
จ้า
โอ้นี่ลูกค้าแบบน่ารักมากเอาผักเอา มาจากเชียงรายอ่ะ
เออจากนู่นเลย
โอ้กระลำ
จ้าชอบไหม
ก็ได้ครับได้มาแหละ
เนี่ยคนใหญ่
มาทานผัด
แต่เออแต่กระเราทางเหนือนี่หวานนะ
อ๋
นี่ก็ใส่นี่ก็ได้เนี่ยใส่ต้น
อนี่ ผักนี่จะปลูกที่บ้านเอง
จ้า
เป็นไงฮะลูกค้าผมน่ารักมากเลยขออนุญาตถ่ายเป็นวิดีโอหน่อย <laughs> พี่จากเชียงรายนะ ซื้อรถด้วยเลยแถมเอาผักมาเผื่อด้วย นวลมาเช้าติดป้ายแดงไว้เดี๋ยวรอบ่ายให้น้องก็เอาไปล้าง
อ๋อได้ อ๋อได้
ผมติดป้ายแดงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอกสารตอนนี้ออกชุดจดแล้ว
อ๋อ
ก็เร่งอาทิตย์หน้าก็จะพยายามจดให้ได้ทะเบียนให้เร็ว
อ๋อ อ๋อ
ฮะจะได้
ขอบคุณมาก เออตะกี้ถุงน้ำผมได้มาแต่ได้ใส่
เดี๋ยววันจันทร์เอาไปล้างเดี๋ยววันนี้จะเอาล้างแล้วติดติ๊กเกอร์ให้พี่
ไปดู ถุงดำไปได้มาสักกันเนี่ย
อันนี้คือ
เออ อันนี้พุทรา
ถุงใหญ่ด้วยป่ะ
อร่อยมาก
โอ้พุทรา
เนี่ยถุงใหญ่เขาเอามาตะเกียบไปไหนหมดอ่ะ
เออ ที่จริงกินได้เลยเหมือนกันเพราะค่อนข้างจะปลอดสารพิษ
เหรอ
ได้กินได้หรอถุง
ค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้มัน
เดี๋
อร่อยแล้วนะน่ะ
ยวเราไปกิน ได้ฮะ
ไปลองชิมด้วยอร่อยดี
อ่ะใช่ไหม
นะฮะ
<laughs> ใช่ละใช่ละ
กินได้
มันจริงๆมาเขียวหมดเลยแต่ว่ามัน
อันนี้พุทราสดๆเลยจากต้นเลย
จ้ะจ้ะ
อร่อยดี
จ้ะอร่อยมาก
โหหวาน
อืมอร่อย
อันนี้ปลูกเป็นเชิงพาณิชย์หรือปลูกกินเอง
อันนี้ ประมาณเชิงพาณิชย์ด้วยค่ะเป็นของคนรู้จักกันค่ะ
อ๋อ อ๋อพุทราอร่อยอะ
จ้ะอร่อยอร่อยเลย
เนื้อหวานมากเลย
กรุงเทพไม่ค่อยจะเจอนะ
นี่มันเย็นเพราะอยู่ท้ายรถมาเหรอเนี่ย
เปล่าค่ะคุณโอ้ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
ขึ้นไปบนบ้านแหละบน
อ๋อ
คุณเป็นคนบ้าน
คอนโดนะครับ พอลงมา
อันนี้ผักสวยๆจากพี่หลิวด้วยฮะขอบคุณมากครับ
มอบให้หน่อย ได้
<laughs> มีผัก คนขายไม่มีอะไรให้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนซื้อมาผักมาจากเชียงราย น่ารักมากเลยฮะผักเต็มเลย เดี๋ยวไปข้างในก่อน
จ้างั้นเดี๋ยวพี่หลิวไล่ไปก่อนนะคุณวินนะ
กราบขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันจันทร์เจอกัน9
จ้า
โมงเช้า
จ้าการเจอกันนะ
พี่10 โมง
งั้นพี่หลิวไม่ต้องเตรียมอะไรมาแล้วเนาะ
ไม่ต้องฮะดอกไม้ผมเตรียมมาให้ผมดูแลให้
ค่ะ แล้วก็ต้องขอความแนะนำจากคุณนวินแล้วพี่หลิวก็ไม่รู้ที่บอกว่าต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวพิธีเดี๋ยวผมบอกให้ฮะฮะได้
จ้ะ โอเคงั้นพี่หลิวไปก่อนนะ
ครับผม เดินทางปลอดภัยครับนะขับรถดีๆครับ <laughs> ไม่ต้องมัดผ้าใช่ไหมฮะไม่ปลิว
ไม่ฟิวนะ
วิ่งไปเรื่อยๆได้
เพราะมันไปไวจ้ะ
ก็ดีใจฮะลูกค้ามาดูรถ ตอนนี้กำลังจะกลับเอาผักมาให้ด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวผมมาผักเก็บก่อนฮะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งลูกค้ากันนะ แดดอ่อนๆ นี่ครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังกลับนะฮะเดี๋ยววันจันทร์ส่งมอบเป็น ที่การให้ลูกค้าหน่อย ขับมาเชียงรายแล้ว ต่อ EP นี้เป็น EP การดูแลลูกค้านะหลังการขายก่อนการส่งมอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ